ตอนนี้ก็ลัดเลาะมาทางฝั่งลาวนะครับ คือ วิ่งเรือตรงกลางไม่ได้นะครับคลื่นน้ำแรงมากครับ ก็จะวิ่งเลาะตะลิ่งไปแบบนี้แหละครับเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยเต้าได้ไหมนะครับ เพราะลมแรงครับวันนี้ คือระดับน้ำวันนี้ก็ลงเยอะมากนะครับ ลงน่าจะเมตรกว่าๆได้นะครับ จากอาทิตย์ที่ผ่านมาน้ำขึ้น ก็ยังลมอยู่นะครับตอนนี้โอ้ ไม่รู้ว่าจะมีปูมีปลามากินเต้าเราไหมนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นต่อไปครับ นี่ก็เป็นฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ถ้าดูดีๆเราจะเห็นระดับน้ำที่มันลงนะครับ จากต้นไม้ใบหญ้าที่มันเป็นคราบโคลนคราบ เศษสวะอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าน้ำมันลงเยอะมากนะครับ ถ้าเราปล่อยเต้าได้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้เต้าอาจจะ ไหลไปแบบ กระจัดกระจายนะครับ อาจจะต้องได้หาเต้ากันสนั่นนะทีนี้ แล้วก็ อีกอย่างก็ไม่รู้ว่าจะปลาจะกินไหมนะครับ ถ้าน้ำขึ้นสูงไปน้ำเป็นคลื่นแรงขนาดนี้นะครับ ต้องลุ้นกันเอาครับ ตอนเรา ยังไม่ลงมามันก็ไม่ลมขนาดนี้นะครับ พอเราขับเรือมาได้สักพักมันก็เอาเลยนะครับลม เหมือนแกล้งกันครับ เถียง ตัวเดิม ดูระดับน้ำนะครับนี่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ จากคราบ โคลนคราบอะไรที่มันติดใบไม้นะครับที่มันลดลงมานะครับ ก็น่าจะเกือบเมตรกว่าๆแล้วครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นชัดมากนะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตได้ชัดมากนะครับ หยุดลมหน่อยทอ อยากไหลเต้าแล้ว เป็น วันนี้ตื่นเช้ามาก็ อากาศก็เปลี่ยนๆนะครับอากาศดูเย็นๆเล็กน้อยนะครับเหมือนจะเข้าหน้าหนาวนะครับแล้วก็ ลมแรงครับ สายๆจนถึงเที่ยงลมแรงมาก เราก็มาตามความบ้าบิ่น ไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับ อยู่บ้านไม่ได้ครับ ชีพจรลงเท้าต้องไปครับ คนมันเคยไปมันก็ต้องออกจากบ้าน อยู่แต่บ้านเยอะไม่ได้ครับ ความคิดถึงมันเยอะเหลือเกินน้ำโขง ต้องลุยแล้วครับ อีกหน่อยก็จะออกมาตกปลาแล้วครับคิดว่าน้ำน่าจะไม่ไหลแรงแล้วนะครับ ก็น่าจะตกปลาได้ วันนี้ไม่มีเรือหาปลาแล้วครับเมื่อกี้ก็เห็นเรือ ชาวบ้านมาใส่เพียดอยู่ลำนึงนะครับลำเดียว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ ก็มาลุ้นกันว่าเราจะปล่อยเต้าได้หรือเปล่านะครับ ครับผม